สวัสดีค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนค่ะ มื้อนี้มาพ้อกับช่องบ่าวทูลสาวจอยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ มีแนวทางงวดวันที่ 1 กันยา 67 จากเซียนหรั่งเนาะค่ะ จากเซียนหรั่งนะคะ งวดนี้เนาะ เฮามาตามต่อค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่แล้ว เซียนหรั่งงดค่ะ งวดนี้ให้มาแล้ว งวดนี้ปล่อยมาแล้ว มาตามต่อกันค่ะ ว่าจะเข้าบ่เนาะค่ะเนาะ เซียนเพิ่นบอกว่าให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง หยิบจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเด้อ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนค่ะ ก็จะมีชุด สามตัวบน แล้วก็สองตัว บนล่างเนาะค่ะ <coughs> พ่อเพิ่นก็เน้นให้พร้อมเนาะค่ะ เดี๋ยวทางช่องจะเขียนลงให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่ามีตัวเลขตัวใดแน่เนาะ มีบ่หลายตัวดอกค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีสุขุสุขคนค่ะ เลือกแล้วก็ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันเด้อค่ะ ใกล้จะฮอดมื้อแล้วเนาะ ใกล้จะฮอดมื้อฮอดเว็นมาแล้ว อันนี้โค้งสุดท้ายของเซียนหรั่งเพิ่นเด้อค่ะ ให้โค้งสุดท้ายเลยค่ะ ไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลกันค่ะ มีเลขถืกใจบ่ เลขมักบ่ แต่ว่าเลขมันน่าจะมาตรงกับเลขดังค่ะ พ่อพ่อแม่แม่ก็ฟ้าวเด้อค่ะ ฟ้าวไปจับลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลไว้เลย ตัวเลข ถ้าชอบก็ค่อยจัดเนาะค่ะ พ่อพ่อแม่แม่เอฟซีทุกคนค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน หรือผู้ใดบ่มั่นใจก็เบิ่งซื่อๆ จ้า เบิ่ง แล้วก็ค่อยพิจารณาเบิ่งทีหลังเนาะค่ะ เบิ่งไปก่อน ชมไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเซียนเพิ่นให้มาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ก็บ่รู้เนาะค่ะว่าตัวเลขมันจะออกตัวใดเนาะค่ะ ให้ไว้เป็นเพียงแนวทาง ไปจับซื้อลอตเตอรี่กินแบ่งรัฐบาลเด้อจ้า ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะ ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยเด้อค่ะ ซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมตกกลับนำเด้อ เพราะว่าของเซียนหรั่งงวด 41 ก็เข้าเนาะค่ะ งวดบางยานี่ งวดที่ผ่านมาเซียนเพิ่นบ่สำบายเนาะค่ะ เพิ่นก็บ่ได้ให้มาเนาะค่ะ งวดนี้เซียนให้มาแล้ว มาตามต่อนะคะ มาตามต่อเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะคะ ก็มีชุด 3 ตัวแล้วก็ชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ตัวเลขบ่หลายดอกค่ะ เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนลงให้พ่อๆ แม่ๆ FC ได้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขนี่ มันน่าจะมาตรงกับเลขดังพร้อมค่ะ <coughs> มันก็จะมาตรงกับเลขดังด้วย ก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าคิดว่าหลายโตก็เบิ่งซื่อๆ ก็ได้เนาะค่ะ เบิ่งไปก่อนเด้อ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนทุกคนค่ะ ดูไปก่อนนะคะ ไปเอาชุด 3 ตัวบนไปเลย ชุด 3 ตัวบนก็จะมี 597 198 795 เนาะค่ะ ตัวที่เซียนเพิ่นเน้นก็คือ 579 แล้วก็ 795 เนาะค่ะ เพิ่นกลับให้พร้อมเลย เพิ่นย้านบ่กลับ เน้น 3 ตัวเนาะค่ะ เน้น 3 ตัวนะคะ มักกันบ่ค่ะ พ่อๆ แม่ๆ FC ทุกคนทุกคนค่ะ มักบ่ ไฮไลท์ให้เลยค่ะ ตัวที่เซียนเพิ่นเน้นให้เนาะ มักบ่เนาะ ถ้ามักก็จัดเด้อค่ะ อันนี้เซียนเพิ่นก็มักอยู่ แต่ว่าบ่หลายว่าซั่นค่ะ ก็ขีดเส้นให้คือกันค่ะ เพื่อนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้ชุด 3 ตัวบนนะคะ ชุด 3 ตัวบนเด้อ พ่อๆ แม่ๆ FC สุขุมสุขคนค่ะ ชุด 3 ตัวบนให้ไปแล้วค่ะ ชุด 3 ตัวบนเนาะ ต่อไปจะเป็นชุด 2 ตัวบนล่างค่ะ 2 ตัวบนล่าง ใจเย็นๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวสาวจอยจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ ให้เบิ่งเลยค่ะ ชุด 2 ตัวบนล่างค่ะ ก็จะมี 95 75 <coughs> 68 59 91 97 98 ค่ะ ตัวที่พ่อเน้นก็จะมี 95 95 75 59 91 อึบ ค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเห็นไป สองตัว บนล่างค่ะ ถ้าหลายตัวก็เลือกเอาเด้อค่ะ เอาตัวที่เจ้าของมักอะค่ะ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ อย่าลืมกลับพร้อมเด้อค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีค่ะ ค่ะ ทางช่องก็ขอขอบบุญขอบคุณเซียนหรั่งค่ะ ที่มีตัวเลขแนวทางมาให้กับทางช่องนะคะ ค่ะ ทางช่องก็ขออวยพรให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสุขุสุคนมีโชคมีลาภไปกับทางช่องเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กันยานี้เฮามาลุ้นกันต่อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทางช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เบิ่งคลิปก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะ จะขอขอบคุณมากๆ เลยค่ะ สวัสดีค่ะ